เทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการมาชมการประดิษฐ์ของทีมสีส้มเบญจมราชรังสฤษฎิ์ฉะเชิงเทรากันบ้างครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆจากโรงเรียน
เบญจมาราชรังสฤษดิ์ครับ
เบญจมาราชรังสฤษดิ์ครับ
ทั้ง3คนวันนี้เนี่ยได้รับโจทย์เป็นอะไรฮะ
ครับเป็นโจทย์จุดเทียนในน้ำแข็งครับ
จุดเทียนในน้ำแข็ง
ครับ
ไกของเรานะครับก็จะประกอบด้วย 3 ระบบย่อยด้วยกันครับ ระบบแรกคือเป็นระบบที่ใช้ ในการส่งน้ำลงมาครับ
ก็คือว่าเราจะเปิดวาล์วน้ำปุ๊บแล้วน้ำจากแทงน้ำเนี่ยครับก็จะไหลลงมา แล้วก็จะไหลลงมาไหลลงไปที่ขวดซึ่งเราเจาะรูไว้ครับรูที่ขวดครับจะทำหน้าที่ยิงน้ำออกมาทำให้เราสามารถเจาะน้ำแข็งเป็นโพรงคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าเข้าไปได้ครับ
อย่างแรกจะเป็นกลไกเจาะน้ำแข็งก่อนครับให้เป็นโพรงลงไปครับโดยการใช้น้ำครับใช้น้ำพอเราเจาะเป็นโพรงแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมครับเราจะมีข้างบนนี้จะเป็นลูกไฟครับจะเป็นลูกไฟอยู่เราจะหน่วงเวลาเพื่อจุดลูกไฟครับโดยใช้วงจรไฟฟ้านะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นแนวคิดของน้องๆทีมสีส้มที่จะใช้น้ำเป็นตัวเจาะน้ำแข็งเช่นเดียวกันครับแต่จะแตกต่างกันที่ระบบหน่วงเวลานี่แหละครับ
กลไกที่2เป็นกลไกหน่วงเวลาครับก็คือเราใช้หลักการของไซฟอนซึ่งไซฟอนเนี่ยจะใช้หลักการเรื่องแรงดันเข้ามาช่วยครับ ซึ่งสามารถจะหน่วงเวลาได้เนี่ยเกือบที่จะเที่ยงค่อนข้างจะแม่นยำและคงที่ครับตรงนี้จะเป็นขวดน้ำ5 ลิตรครับแล้วเราก็จะมีสายยางอันนี้จะเป็นปีเป็ดที่เราต้องการปีเป็ดเพื่อที่จะต่อท่อ
พี่เป็ดคือ
เป็นที่ไว้สำหรับดูดสารเคมีขึ้นมาครับ
อ๋อ
ครับเสร็จแล้วเราก็จะต่อสายยางขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะ ลงมาที่เป็นขวด
อีกหนึ่งขวด
พลาสติกตัดครับใช่ครับอันนี้จะเป็นโฟมครับ
ครับ ครับผม
แล้วซึ่งโฟมตรงนี้จะติดทองแดงไว้ ครับเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเจ้ากลไกเนี่ยครับจะสามารถที่จะดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาได้โดยที่เวลาเกือบจะคงที่ครับ
อ๋อ
ครับซึ่งการปล่อยน้ำขึ้นมาปุ๊บลูกลอยจะลอยขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผม
เมื่อถึงระดับนั้นเนี่ยครับลูกลอยเนี่ยก็จะขึ้นไปชนเจ้าตัวนี้
ข้างบนก็เป็นทองแดงเหมือนกันนะครับ
ข้างบนเป็นทองแดง
อ๋อ มันชนกันปุ๊บ
เป็นสวิตช์ครับ
เป็นสวิตช์เปิดเลยครับ
คล้ายๆกับสวิตช์ครับใช่
อ๋อ
นี่แหละครับระบบหน่วงเวลาของน้องๆซึ่งพัฒนามาจากระบบการลักน้ำซึ่งเมื่อน้ำล้นออกมาก็จะทำให้ลูกลอยลอยขึ้นเมื่อน้ำเพิ่มขึ้นถึงจุดที่กำหนดโฟมที่ติดด้วยแผ่นทองแดงก็จะลอยขึ้นไปไปสัมผัสกับขั้วสายไฟจนระบบไฟฟ้าครบวงจรแล้วก็เกิดเป็นประกายไฟเพื่อส่งไฟไปจุดเทียนไขนั่นเองครับ
ชุดหน่วงเวลาอย่างที่น้องบอกว่าแน่นอนไม่ต้องมีขวดนะครับ
ขวดครับ
น้ำหวานนี่ขวดหนึ่งแล้วก็ขวดลิตรนะครับขนาด5 ลิตร1 ขวดแล้วก็2ลิตร1ขวด
ขวดน้ำหวาน ขวดโค้กขวด 5 ลิตร ครับต้องหาไอ้จุยเจ้าหลอดปิด
หลอดปิดจุกดำอะไรฮะ
จุดดำครับจุกดำ
จุกดำ
จุกดำ
กับปีเป็ด
แล้วก็
ติด
ใช่ป่ะ
ปีเป็ดด้วยครับใช่
กับปีเป็ดใช่
ปีเป็ด
ครับเหมือนจะไม่มีนะครับ
เหมือนจะไม่มีครับ
เราจะไปห้องสารพัดวัสดุกันนะครับโอเคไหมฮะถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับมา
โอเคครับ
ครับ
ปีเป็ดใช้สำหรับดูดน้ำซึ่งถือเป็นอุปกรณ์ชิ้นสำคัญของระบบหน่วงเวลาของน้องๆเลยล่ะครับ
ได้
ใช่นะครับ
ได้ครับ
เอาละครับ แต่ก่อนที่น้องๆจะได้ของสิ่งนี้ไปนะครับ น้องๆต้องตอบคำถามให้ถูกก่อนนะครับคำถามถามว่านอกจากการแลกเปลี่ยนแก๊สแล้ว เหงือกปลายังทำหน้าที่ใดได้อีกครับกอไก่ครับ ปรับสมดุลของแร่ธาตุในร่างกายครับ หรือขอไข่ครับ ปรับอุณหภูมิของร่างกายครับ น้องๆปรึกษากันเลยครับ
ปลามันคงเลือดเย็นอุณหภูมิมันน่าจะเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมอยู่แล้วคงไม่สามารถควบคุมได้
ไปซื้อปลาไงเขาดูที่เหงือกอะ เหงือกแดงหรือเปล่าไง
และน้องๆตอบว่า
กอไก่
กอไก่ครับ
เพราะกอไก่ปรับสมดุลของแร่ธาตุในร่างกายนะครับเพราะอะไรครับอธิบายให้ฟังคร่าวๆหน่อย
ก็ปกติตัวปลาพวกนี้ก็เหงือกมันก็จะมีพวกต่อมยาที่พวกขับเกลือขับอะไรเวลาที่มันเป็นพวกแร่ธาตุส่วนเกินอะไรเงี้ยครับก็เวลาพวกปลาทะเลอะไรพวกนี้ก็จะใช้เหงือกอะไรพวกนี้ช่วยได้พอตัวครับ
และคำตอบก็คือ กอไก่นั้น ถูกต้องครับ
ถูกต้องแล้วนะครับเพราะเหงือกปลานอกจากจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซเพื่อรับออกซิเจนไปใช้ประโยชน์แล้วเหงือกปลายังมีเซลล์พิเศษเพื่อช่วยในการดูดซับหรือขับแร่ธาตุบางชนิดเช่นโซเดียมหรือโพแทสเซียมเพื่อปรับสมดุลแร่ธาตุในตัวปลานั่นเองครับ ได้อุปกรณ์ชิ้นสำคัญมาแล้วก็ลงมือประดิษฐ์กันทันทีครับ
ใช่ครับตัวดูดน้ำครับ
ติดกับสายไฟด้วย
เดี๋ยวทุ่นลอยมันจะลอยขึ้นไปแตะนะครับ
ครับ แล้วไฟก็จะติดเลย
ครับ
โครงสร้างที่ได้สั่งให้พี่ๆทีมช่างทำขึ้นมานั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เราจะนำประกายไฟนะครับไปใช้ในการจุดลูกบอลที่เราทำจากสำลีชุบเทียนครับแล้วเราจะหย่อนลูกบอลนี้ลงไปเพื่อทำการจุดเทียนครับ
แล้วดูเหมือนว่าจะเริ่มทำในส่วนของการจุดไฟแล้วด้วยครับซึ่งเจ้าสำลีก้อนที่น้องๆทำขึ้นมานั้นจะเป็นหัวใจสำคัญของการจุดไฟครับเมื่อไฟฟ้าครบวงจรก็จะเกิดประกายไฟขึ้นและเมื่อสำลีติดไฟก็จะหย่อนลงไปในรูที่เทียนไขอยู่นั่นเองครับ
กลไกเนี่ยมันทำงานกันยังไงแต่ว่าเรายังไม่เห็นภาพเดี๋ยวน้องๆเนี่ยลองทดลองกันดูพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
เริ่มไหมฮะ
3 2 1
โอ้นับเองด้วย
ระวังครับ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่จะทำให้น้ำแข็งมันละลาย
ใช่ครับ
นะครับ ส่วนอีกฝ้าหนึงเป็นตัวหน่วงเวลานะครับ ตัวหน่วงเวลาก็จะทำงานน้ำก็จะเข้ามาในนี้นะฮะ เกิดการ จุดไฟ spark ขึ้นมานะครับ
แหม่ระบบถือว่าสมบูรณ์ทีเดียวครับแต่จะจุดเทียนไขได้จริงๆหรือไม่ต้องมาเอาใจช่วยน้องๆจากเบญจมราชรังสฤษฎิ์กันแล้วล่ะครับ
น้ำสีน้ำเงินนี้ไหมครับ น้ำสีน้ำเงินนี้นะครับก็ มีชื่อนะครับเป็นภูมิปัญญาของชาวกรีก พอกลไกเดินปุ๊บลูกไฟติดปั๊บเจ้านี่ก็จะตกลงไปปุ๊บหย่อนหัวเทียนหรืออาจจะขอบๆนิดหน่อย
อันนี้คือมันเจาะ ทั้งหมดเลยครับ
มันจะเจาะเป็นลักษณะประมาณแผ่นไม้เนี่ยครับคือเป็นรูปนี้แล้วก็ลงไปครับ
โอ้โหคราวนี้น้ำแรงเลยนะครับด้านบนฮะกะว่าต้องเจาะด้านบนให้ทะลุก่อนนะครับ
ช่วงหน้าความท้าทายทั้งหมดรอคุณผู้ชมอยู่ห้ามพลาดครับ